ครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ้าวเข้าอีดีเลยล่ะหนึ่งเก้าห้าเนาะเลขมักเนาะแม่เฮ็ดสูตรออกมาแล้วก็ปล่อยเลขมัก
จ้าอืม เลข เลขเลขมา
สูตรพวงมาลัยเลขมันหลายก็เลยตัวน้อยแนมบ่เห็นเพราะว่า
อืมแม่น
อืม
เฮ็ดตัวใหญ่มันก็สิล้นกระดาษเนาะแม่เนาะ
อยู่ดอก คันเฮ็ดตัวใหญ่ก็สิล้นกระดาษ
แต่ว่าตัวเลขมันสรุปออกมาแล้วเขียนให้ตัวบักเมิ่งเกิ่งอยู่หนึ่งเก้าห้าเด้เนาะแม่เนาะ
มีในคลิปแรก
อืม
คลิปที่สองไม่มี
แต่ที่ที่สองแม่บ่ให้
เออ
แม่บ่ลงให้
ติ
มีมีในคลิปแรกนะครับผม เก้าห้า เลขมัก
เลขมากับแม่ก็เขียนไว้อยู่แม่
รอบนี้แม่จะทำสูตรใช่ไหมครับ
อืม
เอา เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่าไม่เห็นนะฮะ ตัวเล็กนะครับผม
บนเด้อค่ะ
งวดนี้คุณแม่ขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับแม่
ขอตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง
งวด
เอาตัว
ก็ได้
บนบนหรือล่างครับ
ใหญ่
อัดวิดีโอยังมันบอก
ผมงวดนี้ ตัวที่กำลังกำลังจะทำนี่บนหรือล่างครับ
บน
บนเนาะ
อืม
อ๋อ เอฟ ซี เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะฮะ <laughs> ขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับคุณแม่ครับ
ยังก็เก้าห้าเนาะ
เออ
เขียนตัวนี้
หืมตัวใหญ่เลยนะครับนี่
มันยาวมันยาวพวงมาลัยมันเต็มหน้ากระดาษส่วนเราสิคำนวณได้
เออ
เอฟ ซี ถ้าเอาเลขที่เพิ่นจับคู่ออกมาแล้ว
เอาแปดแล้วกัน
ต้องเอาเลขที่ออกแล้วเนาะมาได้
จะว่าหลายตัวเด้อ
จ้า
มันเป็นเลขสูตรนะแม่เนาะ
อืม
ต้องรอเลขที่ออกแล้วล่ะมาคำนวณนะคะ
เลือกเอา
แบบหาว่างมากอะ บนหรือล่างแม่
อันนี้วนนี่
อันนี้
ใหญ่บ่บัดนี้
โอ้ ใหญ่ครับแม่ครับ เอา
หันหันมาตั้ง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่นะแม่บัดปีนหน้ามาตั้งพี่ อันนี้ชุดบน
บนนะครับเอาแม่วางเลยครับผม
อืมว่างว่างก็ได้ค่ะว่างลงก็ได้
อืม
ปึ๊บมีบนกับล่าง อันนี้ให้บนก่อน
อืม
บ่ได้บ่
แม่ฝันบ่นี่
บ่ทันได้ฝันจักเที่ยอยู่นี่
อันนี้คือบนนะครับ
บ่ทันได้ฝัน
อืม
แม่มีเลขมักบ่คะงวดนี้
มักกับมักในนี่แม่คือมักหาสามหาสาม
อ๋อ
เอาแม่วงกลมให้หน่อยครับผม
หาสามแปดสาม
แม่วงกลมให้ลูกหน่อยฮะ
แต่ว่าแม่มักคัดคัดมาแปดสามแม่ก็บ่เอาเข้า
สามแปดสาม
ห้าสามใช่ไหมครับแม่
เออหาสาม
ฝันบ่แม่จังมักหรือจังใด
มันคือที่ในใจนี่ละ
อืม
โอ
อืม
้
แปดสามอืม
คือเฮ็ดเองซื้อเองได้สูตรนี่
ห้าสามกับแปดสามนะครับ
เออ เออหาสามกับแปดสามนี่ละซื้อแต่เกิดมันมาจังสี่นะอืม
ปีนมาพี่
ปีนมาให้ยายๆบัดนี้
ปีนมา แม่ปีนให้แม่
เป็นเลขสูตรของคุณแม่นะครับ
พี่เป็นบ่
อืม
บ่ฝันเลยตั้งแต่ต่องวด
บ่ทันได้ฝันเลยลูกมันบ่เคยฝันดอกเป็นหยังบ่เคยฝันอันนั้นอันนี้
สูตรนี้คือใส่มาโดนแล้ว
เอ้ยมันใส่โดนแล้ว
ห้าสองห้าหนึ่ง
สมัยแต่กี้ยายถูกทุกงวด
อืม สมัยแต่กี้ตั้งแต่หนุ่มๆแน่นๆมันมัน
อืม
ห้าสอง
มันก็มักเล่นเนาะ
เป๊ะเลยป่ะแม่ สมัยก่อนเนี่ย
อืมมันก็ได้เข้ามันก็ได้มันก็ได้เรื่อยได้แต่ได้เรื่อย
ห้าสาม
มันก็มีมื้อหาพลาดก็พลาดอยู่คือกันนั่นล่ะ
บ่
มันก็สิบ่ได้เข้าตลอดตลอดดอกหาพลาดมันก็มีคือเก่า
โอ
แต่ว่าสมัย้นั้นมันบ่ได้เล่นหลายเล่นเที่ยละอัน อันหยังล่ะอันเที่ยละอันอันนั้นแหมเที่ยละห้าบาทหกบาทซื่อๆ
อืมสมัยก่อนนี้
เพราะว่าเราบ่มีเงินเนาะ
สมัยก่อนนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยป่ะแม่
เออ มันเข้าดีอยู่
โอ้ สูตรสูตรนี้แหละครับผม
อืมอืม
อันนี้คือสูตรบนใช่ไหมครับ
สูตรบน
วันนี้มีสูตรล่างไหมครับแม่
คัน คันเราเฮ็ดบนก็คือเอาเอาเอาเลขบนมาเฮ็ดคันเฮ็ดล่างคือเอาเลขล่างมาเฮ็ดจั่งซี้นะสาเหตุมันนั่น้ล่ะ
โอ เอาวันนี้เอาสูตรบนไปก่อน เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ไปเอาสูตรล่างนะแม่เนาะ
อืม
ใกล้ๆวันเนาะ
เออ อืมใกล้ๆวันยังมาเอาสูตรล่างหาเที่ยแม่ฝันประกอบ
โอ
บ่ทันได้ฝัน
้ <laughs> อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ปันงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับผม
เข้ามันเข้ามาสองงวดแล้วได้ติดกัน แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าอยู่นะ
มา เออ
เนาะคิดว่าสิเข้าอยู่ล่ะงวดนี้
ติดติดกันนี่สองงวดแล้วเหรอครับแม่
อืมมันติดกันมาก็สองงวดแล้วแต่มันเข้า
โอ้ สองงวดแล้วนะครับผม สำหรับแนวทางแม่ปันตอนนี้ก็ยังไม่ฝันนะแม่เนาะ
ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
อืม กี่ปีแล้วแม่ที่ทำสูตรนี้มา
โอ้ยมันได้เก้ากว่าปีแล้วเด้ลูก
แม่ไปเรียนมาเหรอครับผม
ตาเพิ่นให้เพิ่นพาเฮ็ดก็เลยจำไว้ซื่อๆ
โอ้แฟนแฟนของคุณแม่เนี่ยแหละครับ
เพิ่นเฮ็ด บ่แล้วพ่อใหญ่เฒ่าพุ่น
พ่ออีพ่อ พ่อ
อ๋อ
น่ะ
ใหญ่เฒ่า
เป็นพ่อพ่อของคุณแม่
เออเพิ่นเออ
ตาพ่อตา
โอ้แสดงว่านานแล้วด้วยเนาะ
เพิ่น เพิ่นก็เสียแต่โดนแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
เออ
พอพ่อใหญ่โสเราบ่เฮ็ดอิหยังเป็นดอกเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปซื้อเลข
โอ้ เออ
มีแต่แม่นี่ล่ะ
โอ้ยแม่มัก
แม่มักเลขอันเขาเจ้าบอกเลขไปทางใดแม่ก็ไปนอนคืนเอาแต่สมัยแต่สมัยอาจารย์ก่อน
เบ้ยปานนั้นติแม่
เออ
พระพระอาจารย์อันอิหยังก่อนนี่ก่อน
เออ
ปัดโธ่
พูนน่ะแม่มานอนเอาเลขอยู่นำเพิ่นน่ะน่ะอันอันบายอันนี้แห้งก็บ่ได้หายกัน
อืม อืม
คนมันหลาย
ครับ
มานอนเอาเลขแม่ก็ฝันคิวๆเด้งวดนั้นมันเลขออกเก้าหยังเนาะเก้าเจ็ดถึงเก้าหยังบุอันแม่นอนอยู่โลดไปเขียนใส่อันประตูห้องน้ำเพิ่นแม่เมืองเกิงอยู่เลขเก้าตัวเดียวแม่หาใส่บ่ได้เลยบ่ถูก
อืม
จักสิเอาหยังใส่
อืม มักมักจั่งได้ไปนอนเฝ้าเอาพุ่นเด้
มักแต่แม่ไปนอนเฝ้าคำชะโนดนี่แม่ไปนอนเฝ้าอยู่หั่นตั้งแต่สมัยพันมีหยังพุ่น
โอ
อ่าเป็น
ตั้งแต่อัน้ไตอันสะพานใหม่
แปลเลขวะแม่
เออแต่
แสดงว่าอีแม่แสดงว่าอีแม่มักคักเด้นี่เนาะ
ว้าว
มักแต่กี้แม่มักเลขแม่ไป
<laughs> มาถือฟอง
คำชะโนดนี่แม่ไป
มักเลขคือกัน
ตั้งแต่สมัยบ่ทันได้สร้างดีพุ่นเด้ไปนอน
แสดงว่าเซียนเลขเลยตัวนี้
เออ
<laughs>
แม่ไปนอนเอาเลขว่าแต่ผู้ใดพาไปไปแต่พื้นแต่พื้นคนมักเลข
เออคนมักเลข
ตอนนี้บ่ค่อยได้ไปแล้วเนาะ
อืม ซุมื้อนี้มันบ่ได้ไปแล้วบ่อยากขี่ฮอดรถบ่แม่นหยังดอกขี้คร้านไปแล้วมันเมื่อยนั่งรถไปมันเมื่อยบัดลงรถหั่นมันเมื่อยแรง
จ้ะ เมื่อยอยู่
โอ
แต่ลูกชวนไปกินข้าวแม่จะไปบ่ไปกินข้าวร้านนั้นร้านนี้เขาว่าเนาะมันจั่งแซ่บบ่กูบ่ไป
้
เมื่อย
โลดแม่ว่า
ครับ
เมื่อยแล้วเด้
กูเมื่อยว่าซั่นดอกกินแล้วมันก็บ่คุ้มค่าเสียเงินดอกกูกินได้น้อยๆหนึ่งว่าซั่น
อืม
อืมค่ะคุณ
ดอก
ไป
ยายอายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
จนได้เลขสูตร
เอามันเจ็ดสิบแล้วเด้ลูก
เจ็ดสิบปีนะคะคุณยายปันมื้อนี้ลูกหลานสูตรล่างหรือบนก็ค่ะเนี่ย
บน
บน
บนนะคะสูตรบนนะคะเขียนไว้ก่อน
เดี๋ยวล่างค่อยมาเอาแม่ว่า
เดี๋ยวล่างก็มาเอาฝันก่อนพะนะ
ฮะ ล่างจังมาเอาเนาะแม่เนาะ
เออให้ให้ฝันก่อนฝัน
เจ้า
อีแม่มาฝันก่อนฝันประกอบกันก่อน
ประกอบก่อน
ปากกาเอาไปแจกยังมีปากกามาเขียนให้ เอฟ ซี ก่อนว่าสูตรบน
จะจะเอาความฝันประกอบด้วยนะแม่เนาะ
บนอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวพวกฝันประกอบเอา
อืม
อ่ะบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องจังบ่เปียกงบเนาะแม่เนาะถ้ามันออกมาลางเฮ็ดจังได
แต่ว่าก็ เออมันก็จังบ่เปลืองงบ เอาไว้ก็ต้อยไว้แน่หั่นล่ะกันทุนกันหยังไว้หั่นล่ะอืม
อืมคันผู้ใดมักก็ต้อยไว้
<laughs>
มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม มันก็แล่นขึ้นแล่นลงได้คันสิว่าแน่นอนก็มันก็บ่แน่บ่นอนคือเก่าหั่นล่ะเดี๋ยวก็ออกบนออกล่างมันก็ธรรมดา
อืม ค่ะธรรมดาล่ะมีบนมีล่าง
ออกไสก็สร้างหัวมันเถาะขอให้มันถูกเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่มันถึก
ซื้อดักไว้อยู่ดอกว่าติ
ขอ เออขอให้มันถูก
อันนี้บนอย่างเดียว ส่วนมากมีบ่บนหลุดลงล่างสิมีบ่แม่
มีมีอยู่
อืมเอาแต่เอาที่เราชอบก็ได้เนาะแต่ซื้อบนล่างไว้ด้วยจั่งซี้เนาะ
มีบาง เออ อืมเอาที่เราสอบเอากันคิดว่าอืม
อืม
ก็ไปเบิ่งใส่ของผู้อื่นเพิ่นนำหั้นล่ะเพิ่นแฮงมาตัวใดเราก็จับใส่เอา
มันเป็นสูตรเนาะ จับคู่ออกมาได้อยู่หนึ่งสองสามสี่
เบิ่งดอกมันยากข้อยยากนำสวน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของแม่ปันนะครับผม
จ้อยลง
กลางเว็นมาข้อยก็เมื่อยข้อยก็นอน
เอ่อ รอบนี้แม่เขียนตัวใหญ่ให้มานิดนึงนะครับผม
อืม ข้อยยากนำสวน
เป็นเลขสูตรของคุณแม่นะครับ
สิซื้อต้นไม้ต้นใดมาปลูก
บนอย่างเดียวนะครับผมยังไงแคปหน้าจอไว้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ข้อยสิบ่รดข้อยย้านมันตาย เอ้า ข้อยซื้อมาปลูกมาหยังไว้ก็นำรดไว้ท่าเขา
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ